เอ้าพายุ
เฮ้ยคาริน่าเธอมาเที่ยวเหรอ
ใช
วิบังเอิญ่อ่ะโชคดีมากเลยนะเนี่ยที่เขาเจอเธอในขากลับ
ก็คงจะโชคดีแหละ
เธอมีที่พักหรือยัง เราพักบ้านเขาไหมถ้าไม่มีอ่ะ
ได้ได้หรอถ้าได้ตามมาก็ดีเลย
คาริน่า คาริน่า เป็นไร คาริน่า ไหวไหม
เมื่อกี้มัน เหมือนโลกมันหมุนไปเลยอะ
ยังโอเคใช่ไหมคาริน่า
ขอบคุณนะพายุ
ไม่เป็นไร ถ้าไม่ว่าอะไรเธอช่วยอยู่กับเขานานๆได้ไหม
ได้จริงๆหรอ ปะ
จ้ะ ระวังนะเธอ คิดถึงตอนมหาลัยเนี่ย
ทำไมอะ
ก็ ตอนนั้นเราผ่านหลายๆอย่างด้วยกัน แต่คาริน่าก็อยู่กับเขาอะ
แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้ยูไม่อยู่ข้างพายุอ่ะหืม
ไม่รู้สิ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าเรากลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง
มันเป็นไปได้เสมอ ยูรักพายุนะ
ดีใจจัง เขาได้โอกาสอีกรอบนะ
Doxylic.
เราชอบแกอะ ชอบแกจริงๆนะแบบไม่ใช่เพื่อนอะ
น้ำฝนคือ เขาคิดกับเธอแค่เพื่อนจริงๆเขาขอโทษเขาไม่ได้ คาริน่า ขอโทษนะคาริน่า คาริน่า ทำไมคุณมายืนตรงนี้คนเดียว
ยูแค่คิดมากอะ ในฝันยูเห็นพายุเหมือนชอบใครก็ไม่รู้เลยอะ
บ้า มันเป็นไปไม่ได้ คาริน่าก็รู้ว่าเขามีแต่เธอ
งั้น พายุสัญญากับยูได้ไหม ว่าเราจะได้แต่งงานกัน
คาริน่าเขาสัญญา เขาจะแต่งงานกับเธอ
ตื่นเร็ว เธอ
คาริน่าไปตกปลา
กิน เป็นไง
อร่อย
อร่อย
ไงพายุอ่ะคาริน่า พายุฉันซื้อกล้วยตากมาฝากนายด้วยนะ เห็นไหมฉันเลือกร้านดังเจ้าอร่อยอร่อยเลยนะ คาริน่า ฉันไม่เจอเธอนานมากเลยอ่ะตั้งแต่เรียนจบ แล้วชุดนี้ของใครอ่ะ สวยจังเลยนะ ถ้ามีร้านชุดสวยๆอ่ะก็บอกกันบ้างสิ
รบกวนเธอกลับไปก่อนได้ไหมน้ำฝน เราขอเถอะ
โอเคถ้านายอยากให้ฉันกลับฉันก็จะกลับ ไว้เจอกันใหม่นะพายุ บ๊ายบาย
คาริน่า ผมกับน้ำฝน เป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะ ผมไม่อยากให้คุณคิดมากอะ คาริน่า
เอาจริงๆนะ วันก่อน ยูฝันเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง มายุ่งกับพายุอะ แต่ผู้หญิงคนนั้นอะ มันกลายเป็นน้ำฝน คือ ยูคิดมากอะ ยูรู้สึกว่าความรักตอนเนี้ย มันไม่มั่นคงเลยอะพายุ
ถ้างั้น ผมจะพาคุณไปที่ที่หนึ่ง ที่ที่ทำให้คุณมั่นใจ ว่าผมจะมีแต่คุณคนเดียว คาริน่า คาริน่า คุณโอเคไหม
มันแค่มึนหัวนิดหน่อยอะ
ไหวใช่ไหมคุณเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ผมไม่น่าพามาเลยอ่ะ
ไหวเนี่ยแต่ตอนนี้หายดีแล้วนะ
ไปหาหมอไหม
อืม
ถ้าคุณไม่เป็นไรจริง ก็โอเคแต่ถ้าไม่ไหวก็บอกผมนะ
ได้เลย
คาริน่า
อืม
ผมว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราทั้งคู่มีความสุขกัน ผมขอมือคุณหน่อย
จะทำอะไรอ่ะ
คาริน่า คุณช่วยทำให้คุณพายุคนนี้เป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ไหมครับ แต่งงานกับผมนะ
ได้ยูจะแต่งงานกับพายุนะ
คาริน่า คาริน่า
Ít chú có bên nông tao cha hậu nói dân nhưng dùng lò tà li bé tuần thái no tao tôi ya chúng cái dùng xe mình sẽ cái gì na có chúng có bên nông sư mình cái gì na xí nữ có rong giả ua cú xỉ thiết trần chân mà li mu ua vấn đề thầu có ua lo mu ý sĩ.
คาริน่า คุณเป็นอะไรไหม
คือพายุ คือ จริงๆยูตายแล้วอะ
ตายอะไรคาริน่า
คือมันเป็นเพราะกฎ13วันบ้าบออะไรนั่นอะ ทำให้ยูถึงสามารถกลับมาหาพายุได้อะ
คาริน่าตายอะไรก็ยังจับคาริน่าได้อยู่เลยเห็นไหม
ไม่พายุ
คาริน่าเดี๋ยวเขาพาไปหาหมอโอเคไหมหมอรักษาอะไรพวกนี้ได้เดี๋ยวทุกอย่างมันจะโอเค
พายุยูไม่เล่นนะ
มันคือเรื่องจริงเหรอคาริน่า
ใช่ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริง แล้วที่ยูตายอ่ะ มันก็เป็นเรื่องจริง ที่ยูก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกัน แต่ ยูก็ยัง จะอยู่ในใจพายุเสมอ ถ้าพายุอยากให้อยู่
แต่ผมไม่อยากให้คาริน่าไปไหนอะ
ถึงจะเป็นครั้งสุดท้าย ยูก็ยังเลือกที่จะกลับมาหาพายุอยู่นะ ไม่ดีใจหรอ
แต่ผมอยากอยู่กับคาริน่าตลอดไปอะ
พายุ ยูจำเป็นต้องไปจริงๆ แต่รู้ไหม ว่ายูจะอยู่ตรงนี้ เสมอนะ
คาริน่าไม่ไปได้ไหม
พายุต้องอยู่ให้ได้นะ
ผมจะอยู่ไงถ้าไม่มีคุณ คาริน่า
คุณทำได้อยู่แล้ว ไว้เจอกันใหม่นะ
คาริน่า คาริน่า